สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดียามเช้านะครับสวัสดีตอนสายๆครับ กับร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผมอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่พาชมสินค้านะครับ ว่า มีสินค้ามาลงใหม่ อยู่ครับมีสินค้ามาเข้ามาใหม่อยู่ครับผม นี่เราพาชม เป็นคร่าวๆนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ที่ตู้ออเดอร์8นะครับผมออเดอร์8ออเดอร์8 18 นิ้วแล้วครับผม มีอยู่เหลืออยู่2ใบครับผมออเดอร์8ตะแกรงปั๊มนะครับผมใบละ 2,500 ครับ ใบละ 2,500 บาทออเดอร์8ครับผม18 นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีเสี่ยเอ็มครับ สวัสดีเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มบุรีรัมย์นะครับ เอ็มซาวออยโอ ออเดอร์8นะครับผมออเดอร์8ใบละ 2,500 ครับผม คู่นี้ 5,000 บาทมายกไปได้เลยครับผมตะแกรงปั๊มอย่างสวยไม้อัดแท้ภูเขานะครับ ฝากกดแชร์ของกลุ่มนะครับเสี่ยเอ็ม ฝากกดแชร์เข้ากลุ่มบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม อันนี้ถังขาวนะครับผม ถังขาวครับผมใบละ400 บาทนะครับผม อันนี้420 บาทแต่ว่าผมขายไลฟ์สดอยู่ ใบละ400 บาทนะครับผม400 บาทถังขาวนะครับ สวัสดีครับ รับซื้อป่ะครับรับซื้อครับผม ส่งรูปมาให้เลยครับผมส่งว่าจะขายอย่างนะครับผม บางอย่างผมก็รับนะครับผมบางอย่างมันขายไม่ได้ผมก็ไม่รับนะครับผม <laughs> รับอยู่ครับรับซื้อครับผม ราคามาคุยกันหลังไมค์นะครับผม อันนี้เป็นออเดอร์8ใบละ 2,500 ครับอันนี้เป็นตู้ช่างน็อตนะครับ ตู้ช่างน็อตเขามาครับผม BV ครับผม BV 18นะครับผมสูง80ลึก80กว้าง58นะครับตัวนี้ BV ช่างน็อตครับเขามาหลายครับ เป็นตู้ไม้นะครับผมตู้ไม้ตู้มือหนึ่งนะครับผม ใบละ 2,800 นะครับผมใบละ 2,800 บาทเท่านั้นดูสีครับโอ้งานเนียนๆครับช่างน็อตสารคาม สวัสดีครับ อันนี้เป็นตู้มือหนึ่งนะครับผมใบละ 2,800 บาท ซื้อเยอะลดได้ครับ นี่ครับ BV 18ช่างน็อตนะครับผม ใบละ 2,800 บาทมือหนึ่งนะครับผมมือหนึ่งแกะกล่อง อันนี้เป็นตู้ PN กับ PN 80ครับผมใบละ 3,300 นะครับ PN ช่างพล PN 80ใบละ 3,300 ครับผม ของไม้ครับผมของไม้แกะกล่องนะครับผม PN สวัสดีครับอันนี้เป็นตู้วาเทคนะครับผม วาเทคดอก21นิ้ว อันนี้มาเป็นแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวนะครับผมแผ่นดินไหวตัวนี้ ใบละ 2,800 บาทนะครับใบละ 1,800 กับ 1,800 ว่าพี่ ใบละ 1,800 ครับแผ่นดินไหวครับมีอยู่2ใบครับผม แผ่นดินไหวช่างดาว ใบละ 1,800 บาท อันนี้เป็นออเดอร์6ของ PS ไพศาลนะครับ PS ไพศาลครับตัวนี้ใบละ 1,600 บาทครับผม 1,600 บาท ไม้อัดแท้ภูเขานะครับผมมีอยู่6ใบนะครับ PS ออเดอร์6นะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่เอมิวสิกนะครับผมทางจังหวัดเลยบ่ ครับผมสวัสดีครับตู้วาเทคนะครับอันนี้เป็นเสียงกลางของสาคอนนะครับ15นิ้วครับจ้ะตัวนี้ ใบ 1,300 ครับ 1,300 เสียงกลาง15นิ้วนะครับผมขอบเล็กนะครับ ของสาคอนนะครับผม ตู้วาเทค มาฟังนี่ครับเป็นตู้ B พันนะครับ เดี๋ยวออเดอร์6ครับผม ตู้ B พันตัวนี้ ใบละพันครับใบละพัน ใบละ 1,000 บาท ตู้ B พันขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับผม อันนี้เป็นตู้เอฟฮอนนะครับเอฟฮอน ดีใบละ 1,300 ครับ 1,300 ใบละ 1,300 ครับเอฟฮอนมีอยู่2ใบครับตัวนี้เป็นตู้โบสนะครับผม ตัวนี้ใบละ1,600 ครับ 1,600 ตัวนี้ 1,600 นะครับผมตัวนี้1,300อันนี้ 1,100 ใบละ 1,000 บาทตัวนี้ใบละ 1,300 บาทตัวนี้1,600 บาทนะครับ เหมา2ใบให้ 3,000 บาทครับใบละ 1,500 มาเสียงกลางนะครับ สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ เสียงกลางอันที่2 2 คูณ 1ครับ กลาง2แรม1นะครับผมตัวนี้กลาง2แรม1แล้วก็ จะมี1คูณ1นะครับผมตัวนี้1คูณ1ครับใบละ 1,500 ครับตัวนี้ 1,500 ของใหม่นะครับ ตัวนี้ใบละ 1,800 ครับผม อันนี้เป็นตู้ช่างน็อตครับอันนี้เป็นตู้PS นะครับ PS 12 15นะครับ โต๊ะครับโต๊ะ ตัวใหญ่นะครับผมตัวละ 1,500 นะครับ120คูณ80คูณ60นะครับผมตัวละ 1,500 เบิ่งเครื่องปรุงนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องปรุง Mix X32 Rack นะครับผม Power Tap Atom Quad Effect ครับผม Power Amp อันนี้ Quad DBX PA2 ตัวนี้ 9,500 PA2 ครับผม DBX 9,500 บาทนะครับผม ของมหาจักรแท้ครับตัวนี้ อันนี้บีมนะครับบีม250ตัวนี้ บีม250ตัวนี้ขายอยู่คู่ละ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทคู่นี้นะครับผม 14,500 บาทพร้อมส่งให้เลยครับผมพร้อมส่งให้เลย 14,000 บาทพร้อมส่งครับ 14,500 บาทพร้อมส่งให้ครับผมบีม250นะครับผม บีม250 14,500 บาทครับผม สวยๆครับตัวนี้เดิมๆนะครับผม บีม นี่ครับรุ่นนี้ครับ รุ่น SPE 250นะครับ 14,500 บาท นี่ครับบีม ตัวนี้แสงแห้งครับแสงแรง แสงแรงนะครับตัวนี้ นี่เป็นส้นปากแหลมนะครับ อุปกรณ์ตู้แล้วครับผม ปากแหลมมือจับเหล็กครับ ไม่ลอยไม่สายครับตู้ NPE มิก สาย CM ครับผมแหลก มีแหลกไม้แหลกคอมแพคครับผมแหลก U PAPS มีหลายขนาดครับตัวนี้เป็นไฟพาไม่สายนะครับ น่าเป็นตู้ครับตู้ ช่างน็อตครับ BV ครับเทอร์โบนะครับผมใบละ 2,800 ที่เป็น ลูกยางนะครับ เยี่ยมมาชมได้แล้วครับผม ให้พาเบิ่งตู้นะครับ นี่เบิ่งหมอเพิ่มไฟครับนี่หมอเพิ่มไฟ100แอมป์100แอมป์ขายอยู่ 6,500 ตัวนี้ 3,500 ครับ60แอมป์ 3,500 นะครับจนมีบางอย่างแล้วครับนี่อันนี้เป็นปากโซนปากแหลมนะครับ ปากเสียงแหลมแล้วก็ดอกลำโพง ครับ ปากเสียงแหลมดอกลำโพงนะครับ นี่ครับโซนดอกลำโพงโซน สายแก๊กนะครับผม นี่ครับดอกลำโพง อันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่ง นะครับ นี่พาชม บรรยากาศตอนเช้านะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมอันนี้เป็นเสียงกลาง หลอดไฟก็มีนะครับผมหลอด LED ครับ LED หลอดละ60 บาทครับตัวนี้ LED 18 LED หลอดละ60 บาทนะครับผม มีหลายสีให้เลือกนะครับผมมีทุกสีครับมีทุกสี อันนี้เป็น ดอกลำโพงสต็อกนะครับผมดอกลำโพงของมือหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่โกมินครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ดอกไอ้บ้าเนี่ยครับไอ้ดอกไอ้บ้า11 นิ้วก็มีนะครับนี่เป็น ดอก18นี่เป็นตู้มอนิเตอร์ครับตู้มอนิเตอร์ ชุดนี้พร้อมดอกนะครับผม นี่ครับเสียงกลางนำเสนอ เสียงกลางชุดนี้นะครับ นี่ครับ4 ใบตัวนี้นะครับผม มือจับมีมือจับนะครับผมตัวนี้สวยๆแล้วครับ สะท้อนแสงนะครับ เงียบสูบ บรรยากาศนะครับผม แดดกำลังแห้งฮ้อน ฝากร้าน เล็กๆไว้นะครับผม Mix Music บุรีรัมย์ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนางรองครับผม อยู่ในตัวอำเภอนางรองเลยนะครับผมออกจากสี่แยกมา อยู่ติดกับโรงแรมพนมรุ้งนะครับ <coughs> ติดกับโรงแรมพนมรุ้งนะครับผมร้านติดอยู่กับถนนสี่เลนนะครับผม ติดถนนสี่เลน เส้นนางรองลำปลายมาศนะครับเส้นนางรองชำนิลำปลายมาศ ซื้อขายกับเราจัดส่งแน่นอนนะครับผม มีหน้าร้านชัดเจนนะครับผม ตู้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับตู้ นะครับ ดูบรรยากาศรวมๆนะครับผม สินค้าชิ้นไหนที่แนะนำไปก็ไปเบิ่งย้อนหลังไหนนะครับผม ตู้แผ่นดินไหวก็มีออเดอร์6ก็มีครับผมมือ2 B พัน เทอร์โบ ออเดอร์6 F ฮอน ออเดอร์8นะครับผม อันนี้เป็น นี่ครับตู้มือสอง สวัสดีครับสวัสดีครับ ถังใบละ400นะครับผมถังขาว ชมบรรยากาศนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับผมร้าน Mix Music บุรีรัมย์เส้น อยู่ในอำเภอนางรองนะครับผมตัวอำเภอนางรอง อยู่เส้นชำนิลำปลายมาศนะครับผมออกจากสี่แยกไปรษณีย์มาประมาณ1 กิโลนะครับผมอยู่ขวามือ ครับผม ดีครับอยู่ติดถนนสี่เลนนะครับตรงไปนี่ ก็จะเป็นชำนินะครับผมชำนิตัวนี้ ก็ไปนี่ก็เป็นนางรองนะครับ ติดถนนสี่เลนแล้วครับผมหาง่ายครับ นี่ครับ สังเกตได้ตรงข้ามจะมีร้านแม่ร้านขายของชำนะครับผมอยู่ตรงข้าม ติดถนนเซเลนนะครับผมแนมเข้ามาก็จะเห็นเลยครับเห็นทัดตั้งนี่สินะครับเป็นหลังคา กันแดดนะครับ นี่คือจะห่านมาล่ำนี่แหละครับผมหนาร้าน ฝากร้าน Mix Music บุรีรัมย์ด้วยนะครับผม Mix Music บุรีรัมย์ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอำเภอนางรอง สาขาหนึ่งนะครับสาขาอยู่นางรองนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะไปเปิดที่พุทธิสงฆ์นะครับเดี๋ยวผมรอดูโควิดก่อนให้โควิดหายก่อน อันนี้เป็นนางรองนะครับผมตู้แผ่นดินไหวใบละ 1,800 ครับ 1,800 ครับแผ่นดินไหวสภาพ สวยๆแล้วครับผมตู้นี้ สวยงามมากครับนี่ สวยงามครับตัวนี้สวยงามครับ ตัวนี้สวยเลย มีอยู่2ใบครับ ใบละ 1,800 นะครับ ตู้ราคาก็อยู่ที่ตามสภาพนะครับพี่ตู้ราคา ตู้ไหนสวยก็ราคาอยู่ประมาณ 1,500 1,600 1,700 1,800 นะครับผม สวัสดีครับ เทอร์โบ18นิ้ว เทอร์โบ18นิ้ว นะตอนนี้น่าจะหมดครับตอนนี้หมด เทอร์โบ18นิ้วมือ2หมดครับมีแต่มือหนึ่งของช่างน็อตครับผมใบละ 2,800 บาทนะครับผม ตอนนี้ เทอร์โบมือ2เบิร์ดครับเบิร์ด หลวงพ่อพระอาจารย์ถึงมาเอาไปนะครับ4ใบสุดท้าย เดี๋ยวจะมีเขามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ฝากร้านนะครับผมร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผมอยู่อำเภอนางรองเบอร์โทร 0862561322 นะครับผมมีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ มีเบอร์นี้เบอร์เดียว 0862561322 นะครับผม ร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผม อยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซื้อของกับเราปลอดภัย 100% ส่งให้ 100% นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ มีสินค้าเก็บปลายทางก็มีนะครับผม เก็บปลายทางได้ครับผมถ้าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมถ้าเป็นตู้ลำโพงนี่เก็บไม่ได้ มันชิ้นใหญ่ครับถ้าเป็นพวกชิ้นเล็กๆคอร์ส EQ อย่างนี้นะครับมิกดอกลำโพงอย่างนี้เก็บได้ครับปลายทาง มีปลายทางด้วยนะครับผมใครสนใจ แต่ว่า ปลายทางมันจะมีบวกค่าปลายทางนิดหน่อยนะครับผมถ้าเป็นโอนส่งมันจะถูกกว่าอันนี้เป็นแจ้งทางแจ้งลูกค้าให้ทราบนะครับผม ปลายทางทางร้านเราก็มีนะครับแต่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมชิ้นใหญ่ไม่มีปลายทางนะครับ ถ้าเป็นตู้ลำโพงอย่างนี้ไม่มีนะครับผม กล่องแหลกก็มีเยอะครับกล่องแหลกไม้ กล่องแหลกไม้ก็เยอะกล่องแหลกคอมแพคก็เยอะครับผม นั่งคือเนี่ย นี่ครับกล้องแหลกไม้ครับผม นี่กล้องแหลกไม้ราคาถูกๆบางมิกด้วยได้ด้วยนะครับ เป็นตู้ช่างน็อตนะครับ แหลกไม้ครับแหลกไม้ก็มี แหลกคอมแพคก็มีครับ บีมนำเสนอบีมตัวนี้250นะครับ ใครที่ลูกค้าที่เข้ามาชมใหม่ๆครับอันนี้บีม250ครับผมเสนออยู่ที่ราคาตัวนี้คู่พร้อมแหลกอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับผม 14,500 บาท อันนี้เป็น mix นะครับ mixer power mix ครับผมมีครบนะครับผม จัดชุดได้เลยครับใครพี่ๆท่านไหนสนใจจัดชุดนะครับผม ชุด10,000กว่าบาท 20,000 30,000ว่ากันไปนะครับ ดอกอกอ้อมบอย4 นิ้วแม่เหล็ก2 ก้อน ไม่มีเลยครับพี่ไม่มีเลยไม่มีครับ ดอกลำโพงมือสองเราจะมีประมาณนี้นะครับผมลูกค้าก็มาซื้อไป ก็ซื้อเข้ามีเข้ามีออกครับผมเดี๋ยวมาเข้ามาใหม่เดี๋ยวอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับผม ดอกลำโพงนะครับอันนี้เป็นโซนดอกลำโพงนะครับ โซนดอกลำโพงมือหนึ่งมือสองนะครับผมตัวนี้ สวัสดีครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ฝากร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผมอยู่อำเภอนางรองครับผมอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับเบอร์โทร 0862561322 ครับผม สนใจชิ้นไหนเดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผมอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ครับผมอยู่ติดถนนใหญ่สี่เลนนะครับผม ไปมาสะดวกครับผมลองเสียงได้ลูกค้าชอบชิ้นไหน ชอบเสียงตู้ตัวไหนประกอบดอกลองได้ตามสบายเลยครับ หรือลูกค้ามีดอกอยู่แล้วมาหาตู้เอาดอกมาใส่ผมก็ใส่ให้ได้ครับผมมาใส่ให้เลย ใส่ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับผม ถ้าลูกค้ามีดอกมาอยากจะได้ตู้แล้วก็ถือดอกมาครับเดี๋ยวผมประกอบให้ครับผม ถ้าลูกค้ามีตู้แล้วไม่มีดอก ก็ถือตู้มา เดี๋ยวผมจะประกอบให้ครับผม ทำให้ได้ทุกอย่างนะครับผม ถ้าลูกค้า เมื่อวานนี้พระอาจารย์ถือ mix ถือ cross มาถือ amp ถืออะไรมาจูนที่ร้านผมก็รับจูนให้ครับผม ผมก็จูนให้นะครับผมถ้าออกให้ผมออกไปข้างนอก ผมก็มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ถ้าลูกค้า ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเยอะในการจูน อยากได้ระบบเสียงที่ดี ก็ ยกเข้ามาที่ร้านครับผมยกเข้ามาที่ร้านมาหาผมได้เลย อยู่ที่ร้าน เดี๋ยวผมจูนให้เดี๋ยวผมทำให้นะครับผม มีดิจิตอลคอดิจิตอลนะครับผม ถ้าใครอยากจูนเสียงอะไร ถ้าสะดวกก็ยกมาที่ร้านหรือว่า เอาตู้มาใบเดียวก็ได้ครับ เอาตู้มาอย่างละใบก็ได้ อย่างละสองใบก็ได้ครับผม เอาเบสสองใบกลางสองใบแล้วก็ cross แล้วก็ mix อย่างเงี้ยยกมาครับ เดี๋ยวผมจูนให้ ครับผม แล้วก็จะทำให้ครับผม ถ้าให้ผมไปทำที่บ้าน ลูกค้าผมก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับผม จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางนะครับผมพี่ ไปได้ทุกที่ครับ แต่ว่าถ้าออกด้านนอกอ่ะจะมีค่าใช้จ่ายครับ ผมจะแจ้งลูกค้าตรงนี้นะครับ ถ้ามาที่ร้านผมก็ทำให้นะครับผมทำให้ ขอฝากร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผม ขอฝากร้านด้วย Mix Music บุรีรัมย์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวมาไล่อัปเดตสินค้าใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ